นะคะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะนี่ตรงนี้หน่อย แต่จะไปนิดเดียวอยากบอกอะไรกับคุณกับวาย
ก็นะครับนี่คือนะครับทุกคนกันแล้วนะครับลูกค้าใส่ลูก
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มาใครมาที่กวินโลก จริงพี่แบงค์จะบอกว่าเรื่องนี้นะคะ แต่ละคนแต่ละข้อมูลจริงๆที่เรามี
คือวันนี้ก็มาก็ต้องแบบว่าตัดเรื่องมาแจกไปที่วายทั้งปีเลยหรือว่าก่อนหน้านั้นนะครับมา
ใช่ มา
งานเดียวกับวาย
เด็กๆเดี๋ยวมาหาพี่สไปหน่อย
ตอนนี้นะครับ สองคนจะสร้างใหม่หัวใจรักครับผม เป็นงานของเรา บอกว่าอยากให้เขาไปดังเพราะว่า
เอาไปรับดีกว่าไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะทำให้
เจอกันข้างในนะ
คุณครับ
หล่อมากเลย
คุณหน้าคุณตาครับตรงนี้เจอกันโซเชียลมีเดียเยอะอยู่นะครับ
นะ ใช่ค่ะพี่แบงค์ต่อมาพี่แบงค์
ตอนนี้ จาก Ultimate True
อ่า ลูกนั่นเอง จริงเอาหน้าของเราโอ้โห บอกว่านี่เป็นเด็กเทสใหม่นะ generation ใหม่ที่น่าจับตามองมากๆนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่ที่สื่อมวลชนนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาหาพี่สไปร์ดีนะ
นะมาตรงนี้
จริงเดี๋ยวให้พี่มาวีนพี่สไปร์แฟนมาเจอใหม่ให้เด็กๆมานี่เลย
ไม่ได้ค่ะ
ไหนมาเติมซิมาเติมหน่อย
ตอนนี้นะทุกคนสามารถนะคะให้แท็กได้นะคะ
อยากเห็น
Y Entertain Award นะคะสองพันยี่สิบสี่ในจีตูไลฟ์นะคะรวมถึงแฮชแท็ก
เชิญครับ
Y Entertain Award สองพันยี่สิบสี่ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หล่อมากเดี๋ยวเจอกันข้างในนะคะ
ไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หล่อหล่อคุณภาพมากเลย
จริง
นี่มีสองสาวมาแล้ว สองสาวมาแล้วนะครับผม
สวยมากพี่แบงค์สาวสาวคนนี้
มาที่หญิงจากโตถังดำ สวัสดีค่ะ
ยังกว่านี้ยังกว่านี้ พี่พี่มาวินพี่มาวินคือสวย พี่มาวินได้นะ
ไม่แย่สิ
เริ่มที่พอแล้วเวทีนี้
ร้อนนะ
เราใช้ที่ดูเลยดีกว่าเออ
อ้าวสมัครที่นี่นะครับจะได้ถึงเย็น
จริง
เออ
เขาบอกแล้วว่าเวทีเราฮอตร้อนแรง
วันนี้ก็ต้องร้อนค่ะเพราะคนมาแบบสามร้อยชีวิตโอ้โหแล้วแฟนคลับนะครับมีหนึ่งพันคนนี้
จริง สาวสาวสาวเดี๋ยวมาหาพี่สไปนะคะตอนนี้นะคะเชิญค่ะ
ชอบมากเลยบอกสาวๆหาที่สบายนะ
เอ๊ะดูดูเหมือนแบบว่า
ยังไงอยู่เออ
ดูยังไงอยู่แต่ว่าสาวๆคือสวยมากจริงๆ
อ่า
ประคองมาไปครั้งนึง
เนาะ ถูกต้องนะครับ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนี้เลยค่ะ น้องพิมพ์อะไรกับน้องเพียนนี่เลยนะคะเชิญข้างในเลยนะคะไปเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันนะ
ไปเจอกันนะคะ
เจอกัน
เดินทางตรง
คุณกดเดินมากและโอ้โห
ทางกลับมา
พรุ่งนี้ยังไงดีพี่แบงค์จะบอกว่าพรุ่งนี้สีสันฉูดฉาด
ได้ครับผมน้องจาก ที เอ ตัวคุณนะคุณนะพิเศษมาก
ไม่ว่าจะเป็นทิชา ซิลดัส ฮัชชี่ และนิสาครับผม
ใช่ น้องๆมาจะมีผลงานติดตามกันได้เลยนะคะ จะบอกว่าวันนี้กล้องเราเยอะมากถ่ายกันทุกคนนะคะ
จริงจริง
สวัสดีค่ะ
สวยงามมากๆแล้วก็หนึ่งสองสามสี่
สอง ห้าเจ็ด
หก เที่ยวเที่ยวเที่ยว
ด้วยไม่เลยไม่เลยไม่เอาเลย
โอ้สอง
ไม่ได้